งานนี้ตุรกีดิ้นพล่านอิจฉาไทยไม่พอใจ วิจารณ์หนักประเทศไทย ไม่เหมาะสมเป็นเจ้าภาพ ในศึกเนชั่นลีก 2024 รอบไฟนอล โดนสวนกลับหน้าหงาย ล่าสุดสำหรับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 หรือ VNL ที่ยังอยู่ในระหว่างการรอ FIVB ประกาศประเทศเจ้าภาพ ล่าสุดเหยื่อข่าวชาวอิตาลี นามว่าอเลซานโด การอตาที่เปรียบเสมือนโรมาโน่ในวงการฟุตบอล เพราะเขาเป็นสื่อที่นับได้ว่า ข่าวที่ประกาศออกมาแทบจะไม่เคยพลาดเลย ได้โพสต์ข้อความส่วนตัวผ่านช่องทางทวิตเตอร์ โดยแปลเป็นภาษาไทยเอาไว้ว่า ข่าวด่วน กรุงเทพประเทศไทย คาดว่าจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก รอบสุดท้าย ปี 2024 ระหว่างวันที่ 20-23 มิถุนายน การแข่งขันจะจัดขึ้นที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก และล่าสุด สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลประเทศไทยยืนยันประเทศไทยได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 รอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางสมาคมวอลเลย์บอลจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ รวมถึงนายฟาบิโอ อาเซเวโด ผู้อำนวยการสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติและก็ นายกีโด เบตติ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจของวอลเลย์บอลเวิลด์จะเดินทางมาประเทศไทย ในระหว่างวันที่ 1-4 กุมภาพันธ์ เพื่อร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียกลาง และคณะกรรมการบริหารของสหพันธ์วอลเลย์บอลอาเซียน ส่วนสนามรอบสุดท้าย หรือรอบชิงชนะเลิศจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 มิถุนายน โดยทีมที่ทำผลงานดีที่สุดรอบแรกทั้ง 3 สัปดาห์ 7 ทีม และประเทศเจ้าภาพ รวมทั้งหมด 8 ทีม จะเข้าไปแข่งขันรอบสุดท้ายศึกเนชั่นลีก 2024 เมื่อจบการแข่งขันทั้ง 3 สัปดาห์แล้ว ทาง FIVB จะประกาศยืนยัน 12 ทีม ที่จะได้สิทธิ์ไปแข่งโอลิมปิก 2024 ทำให้ลูกยางสาวไทยต้องเก็บคะแนนของรอบแรกให้มากที่สุดเพื่อโอกาสติดท็อป 10 ของโลกในการคว้าโควต้าลุยศึกโอลิมปิก 2024 กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส สำหรับรอบสุดท้ายจะแข่งขันรวม 8 นัด แบบแพ้คัดออกประกอบด้วย รอบก่อนรองชนะเลิศ 4 นัด รอบรองชนะเลิศ 2 นัด รอบชิงอันดับ 3 และรอบชิงชนะเลิศ นอกจากนี้มีรายงานว่าจะมีแมตช์พิเศษระหว่างทีมชาติไทย กับทีมที่เข้ารอบสุดท้าย รอยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในขณะที่ล่าสุดหลังจากที่ประเทศไทยของเราเตรียมเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 นั้น แต่กระแสดังกล่าวทำให้แฟนลูกยางชาวตุรกีบางส่วนออกมาเคลื่อนไหวแสดงความไม่เห็นด้วย โดยให้เหตุผลว่า ทำไมต้องจัดในประเทศที่นักกีฬาไม่สามารถหาอาหารดีๆได้ หวังว่าจะเลือกหนึ่งในประเทศที่มีโอกาสสูงกว่าที่จะติด 8 อันดับแรก ทั้งนี้ทำให้แฟนวอลเลย์บอลไทยแสดงความคิดเห็นโต้แย้งโดยเฉพาะเรื่องของอาหารเนื่องจากนักกีฬาวอลเลย์บอลชาติอื่นมักถูกใจในรสชาติของอาหารไทยยามที่มาแข่งขันเห็นได้จากเนชั่นลีก 2023 จากประเด็นดังกล่าวทำให้มี แฟนๆลูกยางต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากคอมเมนต์แรกบอกว่า แสดงว่าเธอยังไม่เคยมาประเทศไทยสินะอย่าให้เห็นว่ามานั่งกินผัดไทยข้าวเหนียวมะม่วงนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอาหารการกินไทยสมบูรณ์ที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แฟนๆตุรกีส่วนมากชอบทีมไทยนะแค่ไม่กี่คอมเมนต์ไม่ต้องปั่นกระแสก็ได้ทำให้ชาติตัวเองดูไม่ดีเปล่าๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเลือกหนึ่งในประเทศที่มีโอกาสสูงกว่าที่จะติด 8 อันดับแรกอันนี้ยอมรับแต่ประเทศที่นักกีฬาไม่สามารถหาอาหารดีๆได้อันนี้ช่วงแข่งจัดอาหารไทยไปให้กินจุกๆไปเลยจะได้เปลี่ยนความคิด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนไทยมารยาทดีใครๆทุกทีมอยากมาแข่งกันที่ประเทศไทยทั้งนั้นแหละค่ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากกินอะไรล่ะเมืองไทยคือครัวโลกมีให้ชาวตุรกีกินทั้งคืนยันเช้าแบบท้องไม่แตกไม่ต้องหยุดเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าของกินแทบไม่ต้องหาเลยแฟนๆชาวไทยเอาไปเสิร์ฟให้ทางเข้าออกทุกวันฉันกล้าพูดเนาะคนตุรกีคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจะกินโรตีมัตตบะหรอจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หยุดมั่นก่อนนะจะดีมากกับประเทศที่เข้ารอบด้วยนักกีฬาโอนสัญชาติไม่รู้กี่คนตุรกีก็ไม่มีวากัสก็สภาพอะนะ สภาพก็เหมือนกับที่ปีตัวเองเป็นเจ้าภาพจบที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่เอาขึ้นที่1มาเจอที่8อุบาทกว่าเยอะมากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอาหารตุรกีน่ากินตรงไหนมันเยิ้มมีแต่ของมันๆของไทยดีกว่าอีกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จัดที่ไทยเหตุผลเพราะคนไทยนิยมชื่นชอบกีฬาชนิดนี้รายได้ล้นเต็มความต้องการผู้จัดแน่นอนการจัดเชียร์กีฬาของไทยให้เกียรติคู่ต่อสู้เสมอแสงสีเสียงสนามรวมถึงฝีมือนักกีฬาก็ย่อมมีผลชนะได้ทุกทีมทั่วโลกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าคิดว่าอาหารไทยแย่อาหารอีกหลายๆประเทศไม่เรียกว่าห่วยเลยหรือตุรกีอาหารเป็นอย่างไรล่ะจ๊ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องอาหารติด top five ของโลกไปอยู่ในรูไหน ถึงไม่รู้ว่ามีอาหารดีๆจ๊ะ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ สื่อจีนถึงขั้นภาวะไทยฟอร์มก้าวหน้ามากในยุคอิชิอิ ล่าสุดสื่อของจีนออกมาชื่นชมการเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทยในการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ ชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะ อิชิอิเข้ามาทำงานในช่วงเอเชียนคัพ 2023 จนสามารถเปลี่ยนแปลงทีมชาติไทยไปได้ดีอย่างผิดหูผิดตา โดยสื่อดังกล่าว China Youth Daily ได้ขยายความว่า แม้ทีมชาติไทยพ่ายจีน 1-2 ในฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกเอเชีย เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว มีอเล็กซานเดร มาโน โพกิง กุนซือชาวบราซิลคุมทัพ มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือชาวญี่ปุ่น ทีมชาติไทย ซึ่งเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน มีความแน่นอนมากขึ้นสำหรับการเติบโตของทีม บรรยากาศที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง คือการเลือกแท็กติกของทีม ที่ส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะ อิชิอิแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ อากิระ นิชิโนะ อดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทย ได้ปลูกฝังอุดมคติของฟุตบอลญี่ปุ่น มาสู่ฟุตบอลไทย กับเหล่าบรรดานักเตะทีมชาติไทย ที่ก้าวเข้ามาติดทีมชาติในยุคนั้น สำหรับทีมชาติจีนมีคิวลงทำศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย 4 เกมประกอบไปด้วย วันที่ 21 มีนาคมในปี 67 พบสิงคโปร์ทีมเยือน 26 มีนาคมปี 67 พบสิงคโปร์ทีมเย้า 6 มิถุนายน 67 พบไทยทีมเย้า และ 11 มิถุนายนปี 67 พบเกาหลีทีมเยือน ถึงแม้ว่าช้างศึกไทยจะพ่ายแพ้แต่ทีมชาติไทยในยุคการทำทีมของมาซาทาดะ อิชิอิ เฮดโค้ชชาวญี่ปุ่น ได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลฟุตบอลว่าทำทีมมีอนาคตหลังแสดงให้เห็นถึงวิธีการและรายละเอียดแท็กติกว่ามีส่วนสำคัญในการยกระดับการเล่นของแข้งไทย โดยเฉพาะการเข้ามาแก้ไขการเล่นเกมรับให้มีความเหนียวแน่นมากขึ้น สะท้อนให้เห็นถึงผลงานในรอบแบ่งกลุ่มที่ไม่เสียประตูให้กับทั้งคีร์กิสถานโอมานและซาอุดิอาระเบีย รวมถึงมีจังหวะการเล่นเกมรุกที่ชัดเจนและต่อกรกับทีมระดับเอเชียได้สนุก หากเปรียบเทียบกับเรื่องระยะเวลาการเก็บตัวที่กระชั้นชิด แต่ผลงานผ่านมาถึงรอบ 16 ทีมถือว่าโค้ชอิชิอิทำผลงานได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ ด้วยกลุ่มผู้เล่น เจเนเรชั่นใหม่ๆ ในวันที่ไร้สองแข้งมากประสบการณ์อย่าง ชนาธิป สงกระสิน รวมถึงธีรศิลป์แดงดา แต่สุภโชคสารชาติก็ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ยอดเยี่ยม โดยเจ้าตัวยอมรับ ว่าเอเชียนคัพครั้งนี้ทำให้เห็นระยะห่างระหว่างไทยกับทีมชั้นนำเอเชียว่าจะแก้ไขอย่างไร เพื่อให้ตามพวกเขาทัน ซึ่งทุกคนก็ต้องกลับไปพัฒนาตัวเองในสโมสรเพื่อกลับมาทำให้ทีมชาติแข็งแกร่งอีกครั้ง ขณะที่ในมุมมองของพีรดล ฉ่ำรัศมีกองกลางคนสำคัญ และเป็นศิษย์เก่าของอิชิอิในสโมสร ทั้งทีมสมุทรปราการซิตี้และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมองว่าหากจะยกระดับทีมชาติไทยต้องช่วยกันพัฒนาทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือสมาคมฟุตบอลเพื่อให้ทีมเดินไปข้างหน้า แม้เอเชียนคัพครั้งนี้ทีมชาติไทยจะสร้างประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายไม่ได้แต่การเข้ามาคุมทีมชาติไทยของโค้ชอิชิอิที่สร้างความประทับใจและความหวังให้กับแฟนฟุตบอลไทยที่ต้องการเห็นฟุตบอลไทยพัฒนาไปข้างหน้าซึ่งสิ่งสำคัญที่อิชิอิเน้นย้ำคือทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องร่วมมือกันที่จะผลักดันฟุตบอลไทยไปข้างหน้าเพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนๆฟุตบอลไทยโดยโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยคือการทำศึกฟุตบอลโลกในรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ 3 ที่จะต้องบุกไปเยือนเกาหลีใต้ในวันที่ 21 มีนาคมนี้สำหรับเกมการแข่งขันดังกล่าวทำให้มีแฟนๆต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากคอมเมนต์แรกบอกว่าแนวคิดของอิชิอิดีแล้วที่เก็บตัวจี๊ดๆเพราะความฟิตของอุซเบกิสถานไม่ค่อยดีนักอาจจะเพราะอากาศไม่เป็นใจกับเขาด้วยครึ่งหลังเขาปอแป้มากแต่เพราะความผิดพลาดส่วนบุคคลเล็กๆน้อยๆกับความคมกริบของตัวรุกอุซเบกิสถานเราจึงเสีย2ประตูใน2ช่วงที่ไม่เป็นใจกับแผนเราถ้ายันเสมอได้แล้วเรามาบดช่วง10นาทีสุดท้ายไทยน่าจะได้ลุ้นกว่านี้แน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแผนอิชิอิมันไม่ผิดหรอกแต่คือนักเตะสำรองกับตัวจริงมาตรฐานต่างกันเกินไปถ้ามาตรฐานใกล้เคียงกันก็ทำได้ช่วงครึ่งแรกแทบจะเก็บบอลไม่ได้เลยสุภชัยแทบไม่มีบทบาทแต่พอสุภโชคสุพนัทลงเราก็เก็บบอลเล่นได้มากขึ้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในแง่แท็กติกเชื่อว่าอิชิอิมองว่าจะยันแล้วส่งตัวหลักมาบดครึ่งหลังเพื่อชิงความสดนี่แหละแต่จุดพลาดคือ ดันตัวไปยืนห่างตัวเซนเตอร์นี่แหละทำให้กลางเราเหลือน้อยบอลต้องจากหลังไปหน้าแทนจะเชื่อมกลาง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก่อนมองผมคนหนึ่งที่มองว่าทัวร์นาเมนต์นี้ให้อิชิอิลองทีมจัดตัวเพื่อสู้บอลโลกอยู่แล้วตอนนี้ได้ขนาดนี้ส่งมาแล้วก็ดีใจแล้วครับไม่หาแพ้ใดๆเลยอิชิอิจะได้รู้ว่าใครได้ไม่ได้แถมตอนนี้ได้พูดเต็มว่าเกือบได้เข้ารอบ8ทีมจริงๆคือคราวนี้เลยมีความสุขมากๆแล้วครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมเข้าใจที่อิชิอิซื้อเกมรับเพราะเอาตัวจริงลงลุยแต่แรกตัวรุกต้องหมดพลังไปกับการไล่บอล จนไม่เหลือแรงทำเกมรุกเพียงแต่ตอนเสมอเราอาจจะ คิดจะกดเขาไปอีกจนเกมรับพลาดนิดเดียว ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยนะคะ